ฮัลโหลฮาวาย สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้ทำคลิปเปิดตัวไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ที่จะนำเสนอนะคะใน Las Vegas นะคะว่าประสบการณ์ที่ฮาวายเจอในแต่ละวันเป็นยังไงบ้างนะคะ จุดแรกก็คือเริ่มจากโรงแรมที่พักก่อนเลยค่ะ โรงแรมที่พักนะคะก็จะเป็นโรงแรมที่ใหญ่โตมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีหลายตึกมากๆ แต่วันนี้เนี่ยฮาวายจะนำเสนอไปรอบๆก่อนนะคะ ยังไม่เจาะตรงไหนนะคะ ที่นี่นะคะห้องพักก็จะแบ่งเป็นโซนค่ะ ก็ทั่วไปเหมือนกับโรงแรมที่ใหญ่ๆนะคะ ก็จะแบ่งเป็นชื่อตึก แล้วก็เราต้องจำชื่อตึกให้ได้ด้วย แล้วก็ต้องจำห้องให้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันเยอะมากเลย ถ้าเผื่อว่าจำไม่ได้จริงๆก็แน่นอนนะคะ reception ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นน่ะเราจะต้องรับผิดชอบตัวเองก่อนโดยการจำตึกให้ได้จำห้องตัวเองให้ได้ค่ะ EP นี้นะคะก็จะเป็น EP ที่เราจะเดินไปรอบๆก่อนนะคะ ในจุดที่ฮาวายชอบมากๆเลย ที่หลายๆคนบอกว่าตึกเนี้ยสวยจริงๆ คือเขาจะมีท้องฟ้าแบบว่าเป็นเมืองเหมือนจำลองท้องฟ้าขึ้นมา แล้วก็มีห้างร้านมากมายนะคะ เดี๋ยวยังไงติดตามชมค่ะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะเดินตามๆเข้าไปนะคะ แต่พอเห็นแสงสีม่วงๆเนี่ยฮาวายคิดว่าก็น่าจะใกล้ถึงจุดที่ฮาวายจะมาแล้วนะคะวันนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะสถาปัตยกรรมที่นี่เนี่ยเขาจะสร้างในแบบประมาณโรมันนะคะ โรงแรมแต่ละโรงแรมนะคะก็จะมีจุดที่แตกต่างกันไปค่ะ เขาก็จะสร้างเป็นเมืองต่างๆ เป็นประเทศต่างๆไปนะคะ ตามความฝันนะคะของเจ้าของของตึกอะค่ะ ฝันอยากได้อะไรนะคะ ก็มีเงินก็สร้างเลยแบบนี้นะคะ เขาก็ไม่อยากมาดูคนเดียวนะคะ ก็สร้างเผื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วย และจุดนี้ก็เริ่มต้นแล้วค่ะ ท้องฟ้านะคะ ซึ่งเป็นท้องฟ้าที่อยู่ในตึกสูงค่ะ แล้วก็ขนาบข้างไปด้วยร้านค้าต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดสนใจอีกจุดหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นน้ำตกใจกลางเมืองเลยนะคะ กลางเมืองโรมันโบราณค่ะ แน่นอนนะคะก็มีร้านอาหาร มีร้านค้าทั่วไปนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่ผู้คนให้ความสนใจมาถ่ายรูปนะคะ ก็สร้างเลียนแบบโรมันเลยค่ะ สมัยเมื่อยาวนานมาแล้วนะคะฮาวายก็เดินชมไปเพลินเลยค่ะ ก็คือว่านะคะผู้ชม โรงแรมที่ฮาวายพักเนี่ยนะคะ ยังไม่ไปไหนเลยนะคะ แค่อยู่ในโรงแรมเนี่ย จุดสนใจก็มีหลายจุดเลยนะคะ วันนี้ก็จะขออยู่ในโรงแรมก่อนเลยนะคะ แค่อยู่ในโรงแรมเนี่ยก็บอกได้เลยนะฮาวายก็เดิน 3 ชั่วโมงทีเดียวท่านผู้ชม และท้องฟ้าแบบนี้นะคะ ก็จะยาวไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ มันก็แทบจะไม่มีจุดสิ้นสุดนะผู้ชม มันก็จะเชื่อมไปตึกสู่ตึกเลยนะคะ ฮาวายก็เคยนึกนะว่าเอ๊ะ ถ้าเราเดินไปเนี่ยเราจะกลับ ที่พักถูกไหมนะคะฮาวายก็เดาเอาค่ะ เดินไปดูนั่นดูนี่นะคะ เสาโรมันนะคะ มีที่ชาร์จแบตด้วย เป็นที่นั่งด้วยนะคะ บางจุดนะคะก็จะเป็นแนวโมเดิร์นนะคะ บางจุดก็จะดูแบบโรมันโรมันนะคะท่านผู้ชม และจุดไฮไลท์เนี่ยนะคะ ฮาวายคิดนะต้องขึ้น บันไดเลื่อนแน่นอนต้องขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ เพราะว่าหลายๆคนน่ะบอกว่ามีอีกจุดหนึ่งค่ะ ที่เป็นจุดที่หลายๆคนสนใจนะคะ ก็เดินเดินไปนะคะ ของแบรนด์เนมเนี่ย ร้านค้านะคะ เยอะมากๆเลย บางร้านเนี่ยฮาวายก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เหมือนไปง้อเขาซื้อเลยนะท่านผู้ชม คนต่อแถวกันเยอะมากๆเลยนะคะ มองจากมุมสูงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ท้องฟ้าเนี่ยก็จะมีหลายๆสีด้วย ก็จะมีสีฟ้าสีชมพูอะไรไปนะคะ แล้วก็เป็นเมืองแบบนี้เลยค่ะ ตลอดไปเลยนะคะ แล้วก็โรเล็กท่านผู้ชม เขาเรียกว่ายี่ห้อในตำนานนะ ฮาวายไม่ได้ ไปชอบอะไรเขานะคะ แต่มีความรู้สึกว่าเกิดมาก็ได้ยินชื่อแล้วนะ โรเล็กซ์นะคะ แล้วก็มี Security Guard เนี่ย หลายคนมากเลยท่านผู้ชม เวอร์ซาเช่ท่านผู้ชม เป็นแสนนะ ตั้งแต่หัวจดเท้ามาเนี่ย เสื้อก็ลายกางเกงก็ลายเหมือนจะไปนอนยังไงไม่รู้นะ ดูไปก็ขำไปเหมือนกันนะฮาวายแต่ถามจริงๆเนี่ยเคยเห็นไหมแบบนี้เคยเห็นนะ คนใส่ประมาณนี้ท่านผู้ชม คือไปเที่ยวแล้วก็ไปนอนเลยประมาณนั้นนะฮาวายก็แซวไปเรื่อยนะ ความจริงแล้วมันก็เป็น เขาเรียกอะไรอะเป็นยี่ห้อที่แพงแพงแต่ก็ขำ ตรงนี้ท่านผู้ชม เป็นจุดที่หลายคนบอกว่าเนี่ยเด็กๆชอบนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าคนเขาเยอะเนาะแล้วเขาก็นั่งเต็มไปหมดเลยนะฮาวายก็ไม่ได้มีโอกาสถ่ายปลาอะไรมากมายนะคะ แล้วก็เอ๊ะ มันจะเป็นจุดสนใจได้ยังไง พออีกวันเดินมานะคะ อลังการมากฮาวายเหมือนหลุดมาในอะไรก็ไม่รู้นะ มีทั้งน้ำพุ มีทั้งควัน มีทั้งอะไรนะคะ แล้วตรงนี้มันเป็นตำนานท่านผู้ชม คือก็จะมี robot นะคะ ทั้ง3ท่านเนี่ย มาบอกตำนานของซีซ่าพาเลสโรงแรมแห่งนี้นะ คนนี้นะคะก็เป็นเหมือนกับประมุขค่ะท่านผู้ชมนะ ในโรมันตอนนั้นไม่รู้เรื่องจริงจริงไม่จริงไม่รู้นะฮาวายก็เอ๊ะ เราจะมาตรงนี้ทำไมนานนะท่านผู้ชมนะ แล้วอยู่ดีๆนะคะ ก็มาอยู่ตรงนี้เฉยเลยเดินเดินเลาะๆเลาะๆมานะมาอยู่หน้าสุดซะงั้นเลยนะ ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าฮาวายหันกลับไปเนี่ย คนเยอะมากเลย แล้ว ไม่รู้คนมาจากไหนนะ คือมัวแต่ตกใจไง พอแพลนกล้องไปนะโหคนเยอะจังเลยนะท่านผู้ชม ฮาวายก็ไม่ได้มาใฝ่กับไอ้เรื่องตำนานแบบนี้นะ แต่ด้วยความที่มันมาแล้วอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็มีคนพากย์เสียงมากมายด้วย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของโรงแรมอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะคะ โรงแรมฮาวายนี่ก็มีหลายจุดนะที่เป็นไฮไลท์นะท่านผู้ชม เด็กๆชอบค่ะแบบนี้นะคะ ก็จะมีกษัตริย์ด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นองค์หญิงนะคะ แล้วอยู่ดีๆก็มีเจ้าชายโผล่มาซะอย่างนั้นนะท่านผู้ชม ตกใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อยู่ดีๆก็พรวดพลาดขึ้นมานะ ฮาวายเลยคิดว่า เอ๊ะ เราก็ไม่ได้ชอบแบบนี้นะ ก็พยายามเขาเรียกว่าปลีกตัวออกมาท่านผู้ชม เพราะว่าตำนานเนี่ยน่าจะนานนิดนึง วันนี้ฮาวายก็พามาเดินเล่นในโรงแรมก่อนนะคะ ว่าโรงแรมมันเป็นยังไงบ้างนะท่านผู้ชมนะ มีไฟด้วยดู คือมันดราม่ามากๆนะคะ Las Vegas ตรงนี้นะ แค่โรงแรมเดียวนะคะเนี่ย เดี๋ยวยังไงมาติดตามตอนต่อไปนะคะท่านผู้ชมนะ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ทั้งจิตใจทั้งร่างกายนะท่านผู้ชม กินอิ่มนอนหลับค่ะ อยากได้แล้วก็ได้ อยากทานแล้วก็ทานนะคะ วันนี้ Hello Hawaii ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ